นี่คือที่มันผสมแป้แช่น้ำไว้
ครับ อ๋อนี่เป็นผงดินที่ คือตอนที่เป็นผงก็ผสมน้ำก่อนแล้วก็มาเทไหมครับผม
ค่ะ
อันนี้เราดูจากว่ามันข้นนะครับนะฮะพอว่ามันข้นหรือบ่ข้นนะครับ
ค่ะ มันนี่มันข้นเดี๋ยวเขาก็เอาน้ำเข้าใส่ น้ำเข้าใส่ต่อ
ครับ วันนี้น้ำมันนี้เราบ่ต้องการในขั้นเทลงไป
เทลงไปเลย
อ๋อ เอาให้มันคนแล้วมันข้นเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยครับ
โคนให้น้ำมันกับ เนื้อแดงแดงแดงนี่มันเข้ากัน
ครับ ออกมาถึงขั้นแรกกรองเป็นผงแล้วเอาผสมน้ำก่อนนะครับเนาะน้ำเปล่าแล้วก็หลังจากนั้นเอามาผสมน้ำมันเห็นเตื้อนะครับ
ผสมกับน้ำมันกัน อันนี้เนี่ยมันบ่เข้ากันไอ้หัน
อ่าครับมันยังลอย
น้ำมันมันจะลอยแน่เนี่ย
อ่าครับ
คือมันบ่เข้ากันน้ำมันมันจะลอยแน่
เพราะเวลามันจับนี่น้ำจะอยู่ตังลุ่มน้ำมันอยู่ตังบนนะครับเนาะ
ถ้า ถ้ามันลอยแน่อี้ถ้าเราไปแปะเนี่ย มันมาโดนตัวน้ำต้นลูก
อืมครับ
คือตัวน้ำต้นมันมาโดนเนี่ยมันจะลอยอ่ะ เพราะตัวน้ำมันนี่มันจะลอย
นี่เราคนกวนไปเรื่อยๆจนกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันไหมครับผม
ค่ะคนให้มันเข้าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลย
นี่ก็ค่อยๆใส่น้ำเจือเข้าไปเรื่อยๆไหมครับผม
ค่ะ ก็ใส่น้ำไปแล้วเลย ถ้าเอาโคนอีเสร็จเรียบร้อยเราก็แจ่ไว้อีวันพรุ่งนี้เช้าตอนเช้า ถ้าเราขึ้นคอขึ้นอย่างเสร็จเราจะแปะเราก็โคนมันกำโคนอย่างเงี้ยลูกโกนอย่างแปะโกนแบบเดียวนี่ลูก
อ๋อ ครับ ยังไงมันก็ยังไงมันก็ใช้ได้ไหมครับแบบว่าจะอยู่สภาพไหนก็คือคนไปเรื่อยๆมันเข้ากัน
ใจได้ละ โกนทำกำให้น้ำมันมันที่มันอยู่ที่มันลอยนี่มันจะลงลุ่มเหมือนกันมาลูก
อืม
ถ้าเมียใหม่นี่มันจะลอยอยู่อีอยู่
ครับ อ๋อทิ้งไว้สักกำนะครับเนาะแล้วก็มันจะเข้าอ๋อ
เอานอนไว้สักคืนไปว่าค้างคืนพวกนี้ อย่างป้าแล้วเมื่อเดี๋ยวนี้ป้าต่อคอยาวตอนบ่ายเนาะตอนบ่ายป้าก็จะมาโกนมาอีกครั้งโกนอย่างเงี้ย
อาครับ อ๋อบ่ายวันพุธมาโกนแหมนะครับ
โกนอย่างเงี้ย โกนแล้วก็มาแปะ
จริงๆถ้ารีดแต๊ะๆนี่คือผสมให้เข้ากันนี่ก็ใช้ได้ไหมครับผม
ได้ละ ถ้าอย่างแบบอย่างประเดี๋ยวนี้ป้าไปแล้วเจ้าเนาะ
อืม อาครับ
ป้าก็โกนอีละเดี๋ยวป้าก็ไปแปะได้ถ้ามันเข้าน้ำมันกับน้ำนี่ดินแดงนี่สีมาเข้ากันแล้วเราก็ไปแปะได้แล้วลูก
อาครับผม
แล้วก่อนนี่มันได้ใช้ไม้
อืม
แล้วใช้มือโกนแล้วมันหอนน้ำมันมันหอนเนาะ
อาใช่ครับ
มือนี้ไปหมดอ่ะมันกัดเอานะแกเลยหันมาใช้ไม้กันเนี่ยป้อเปิ้นอยู่นี่เปิ้น
จะกัดเอา
มาใช้ไม้ เปิ้นใช้ผ้าเอาผ้าที่แปะๆเนี่ย
อืม ครับ
ผ้านี่เปิ้นจะเอาผ้าเนตเนตนี่แกเปิ้นเปิ้นเพราะว่าอู้ถึงแต่ก่อนนี่เปิ้นไม่ได้ใช้น้ำมันนี้แล้วแหละ
อ๋อใช่ครับเมื่อก่อนใช้น้ำมันหมู
เปิ้นใช้น้ำมันหมู จากน้ำมันหมูก็เป็นน้ำมันสอย
ครับ
เนี่ยจากน้ำมันสอยแล้วมาใช้น้ำมันเนี่ยคือน้ำมันนี่มันจะถูกหน่อยแล้วมันก็หาง่ายหน่อย
หาง่ายกว่านะครับ อ๋อ ครับ
แล้วมันจะถูกเหลือน้ำมันสอยหน่อย คือน้ำมันสอยนี่มันเปงไง ผมไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้
อันนี้เศษนี่มันตกใช่ไหมครับ อ๋อเป็นแมง
แมง ก๊อกนี่ก็มีซีเสียนะแอมันโดนน้ำมันนะน้ำมันร้อน
อืมอาใช่ครับ มันร้อนนะครับ
มันร้อน โก้นมันพ้นจะเสีย ตอนที่เขาโกนเนี่ย
ครับ
มันก็ไม้ไปเสียดสีกับมันนะเนาะ
อืมใช่ครับ
มันโดนน้ำมัน ป้าก็เปลี่ยนสามแกนเดียวนี่แหละ กอกนี่แน่
อืมครับ
แล้วผ้านี่ก็เจ๊ไว้อีกก่อน เจ๊ไว้บื้นก็ล้างมันออก
เอามันล้างออกได้ไหมครับผมผ้านะ
ล้างได้ ล้างเอาออกเป็นผ้าแล้ว ล้างออก เราไปแปะไว้กับอย่างก็ได้มันแห้งผูกก็เอามาแปะได้
ครับ อ๋อมันจะเริ่มเข้าไหมครับผมเห็นละ
มันจะเริ่มเข้ากันแล้ว น้ำมันมันเนี่ยเริ่มลอยตัวแล้ว
ครับ
มันจะเข้ากับเนื้อเดียวกับตรงนี้ ทั้งน้ำทั้งดินแดงก็จะเข้าเนื้อเดียว คือที่ป้าบัดเตียวแล้วมาแปะเพราะว่ามันใหญ่เวลากว่ามันจะโคนกว่ามันจะเข้ากันมันยังนานนี่
นานนะครับคือเรา คนไว้ก่อนให้มันเข้าแล้ว
ต้องใช้เวลา
ครับ ถ้าเราใช้ถังนี้เป็นถังเหล็กนี่มันจะอยู่นานกว่าครับผม ถ้าจะผสมแบบนี้
มันก็อย่างเดียวกันแล้ว
อ๋อมันก็จะทะลุอยู่ดีนะครับ
มันตึงทะลุอยู่ดีอันนั้นโอ้อันเล็กมันขั้นจะเวยหรืออันนี้แก
อ๋อ
เพราะว่าความร้อนของน้ำมันนะเนาะ
ครับ
เสียดสีกับถัง มันอาจจะบะฮูกกำเดียวมันอาจจะเป็นหูอ่ะแล้วมันก็ซึมออกมาอย่างเงี้ยลูก
อ๋อครับ
แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะนี้หน่อยไม่เป็นไร
ทนหน่อย
มันทนหน่อย อย่างนี้ทำผูกกับโคนทำกรรม
อ๋อครับผม
ถ้าอย่างเราจะแปะก็คือแปะได้เลย
อ่าครับ